สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มครับพี่น้อง
ครับสวัสดีครับเบาดำครับ
ค่ะมื้อนี้เนาะค่ะจะสุกับสิพาพี่น้อง เข้าไปเกาะหาหน่อไม้นี่ล่ะค่ะแล้วก็ไปซ่อมเมืองเห็ดเผิงทามน้ำเนาะเถอะเนาะ
แมนเลาะไปเรื่อยๆ
ประเดี๋ยวเห็ดเผิงตับเต่าออกค่ะเพราะว่าฝนตกมาสองมื้อแล้วนี่พี่น้องประเดี๋ยวบ่แน่ว่าเพิ่นสอดเลยเนาะเถอะเนาะ
แมนไปครับ ไม่ก่อนเนาะ
ไปพี่น้องมื้อนี้ให้ถึงให้ลง
นี่น้องงาม
น้องกำลังสวย
นี่
อืม
นี่ออกมาแล้ว
อ่อนเลย ตรงนี้เด้อค่ะเพราะว่าจะเอาบ้องตรงนี้น้ำเนี่ยเอาจากตรงนี้น้ำค่ะ
นี่เอามากับหัวเนาะครับก็จะหนัก
เอากับตรงนี้น้ำ นอมันอ่อนเนี่ย นี่ ปึ๊บ
อืม
นี่นอเพิ่นอ่อนเขาก็เอา
ครับ อืม
ค่ะ พี่น้องยังสิกับเต็มดีค่ะ
อ่ามันก็เกิดดีนะ
ดู มันก็เกิดได้ดิพี่น้อง นี่ ก็ได้มุมเนี่ย มันก็เกาะเลยใช่ไหม ค่ะ
ครับอืม
เพราะว่าไม่ก่อแข็งแรง
นี่งามพี่น้อง
งามงาม นี่ก็เป็นไงเลยค่ะไป
ครับ
ไป คน
ถูกละ
งามเห็น
ระวัง
ที่เมื่อที่ฝนมาเนี่ย พายุอีก ยากอีก มันก็น้ำฝน ฝนตกมาอยู่เลยก็เฮ็ดให้หน่อไม้ออกอยู่เลยเนาะจ้ะเนาะ
นี่ครับ น้ำไม่เกิดเรื่อยครับ
ค่ะ
ครับ
นี่มันก่ออยู่ให้กับไม่ได้ยาก
ตกมาสองแหนง
ตกทางนั้นเลย
อืม
มันอ่อนเอาเป็นเหลา
ครับ
ค่ะ
เอาไปหากันในครับ ต้องหาเลี้ยวไหลมันไม่ค่อยๆหาเอา ฝ่าน้ำฝนครับ
น้ำฝน
ไป
นี่ค่ะ
สีเนาะครับ เดียวได้ฮ้อนเนาะหลายเนาะ
โอน ก่อนนึงก่อนนึงกะเลี้ยมไปกะหลายๆอยู่พี่น้อง ฮ้อนไปน้ำค่ะ
อืม
ตัดกันนะค่ะ
ครับ
นี่แหละตัดเอาบ้องเพิ่นน้ำอันไหนมันยาวเขากะ เอาบ้องอันไหนอ่อน
นี่มาพี่น้อง
นี่ค่ะ เกิด อืม
เก็บเอากวางตรงละ อืม
นี่บ่ สอง สาม ค่ะ
ครับนี่มา
นี่ค่ะ อืม
ครับ ตกเอากวางกวาง ครับ สองนองาม
นอนอยู่ลุมก่อนค่ะ
ก็หักเอา ไปครับ อืม ให้มาลง ตกแล้ว
ไม่ค่อยจะไม่นอน
อืมตกแล้ว
นอนเหมือน อืม อืม
ตกแล้ว
นะ นอน
สามนอมาสี่นอ
ดีเนาะ
อืม
ดูพี่น้อง
ครับ
งาม
ระวังระวัง เดี๋ยว
เนี่ยไปข้างในนะ
อืมเต็มเลยตอนนี้
ไม่ได้ตัด
นี่
อืม ตัดพร้อมพี่น้องนู่นทำไมนะ งามเหง อืม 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 ต้นน้องงาม ตันอยู่ด้วยค่ะมึงเนาะ
งาม
เพราะว่าเพิ่นเป็นแนงนะค่ะก็ได้สิได้สูงนะ ตอนนี้เอาเนาะเพิ่นก็อยู่กลางก่อแล้วบ่ค่ะวันนี้เพิ่นก็ไปแตกกะ แตกอยู่เทิงปลายพุ่นน่ะเนาะเธอเนาะ
แตกเป็นแหนงออกมา
แตกเป็นแหนงอ่ะ เพิ่นก็เลยกดว่าสูงไปอีก ที่จริงเพิ่นกับหัวตะปงด้วยค่ะ เพิ่นหัวตะหัวตะปง นี่ แต่ลูกไม้กับคอน้ำ คอนี่แกงกรอบ แต่สมัยสิมาแกงคอน้ำใหม่ มันแซ่บ อืม อืม
อืม
ไปค่ะ
ไปครับ
เลาะตอนนะพี่น้องนะอะไรเติบเลยล่ะรวดตันอยู่น้ำใหม่นะ
นี่
ค่ะ
ครับ ได้ปะ
สนิทเลยค่ะ
ครับ อืมน้อยใหญ่น้อยใหญ่
หาหนีบหัว
ถึงเลยเหรอ
อืม
กดถึงเลย
เออมันจะมาต่อของ ต่อก่อนนี่ นี่มัน
ได้ขอถึง ครับ
เอาใหญ่ๆนะ
ครับ นี่ งามครับครับ นี่
ค่ะ นี่ นี่หน่อยนี่สิ งามหนา มันอ่อนดีนี่ นี่หลายหลาย เห็นไหมเนี่ย
นี่เห็นไหมครับแต่ละก่อนแต่ละก่อนเลี้ยงมาครับ
เทมออกค่ะนี่ตอนมันก็มีเก่า เอาแบบนี้เลย เติมกัน
ไป เนี่ย
พี่น้องดูก่อนหนึ่งก่อนหนึ่งค่ะเขาก็กอออกกอเอาเลยล่ะ หอนกันนะค่ะ มันกระโปรงอยู่นี่เนาะ พูดถึงกันเลยค่ะ
ถูกปะ หลังหลัง นั้น อีกอีก ไม่ยากครับ
อืม
มันเหนียว
อืม อืม
ไป
อืม
สองน้องงามครับ
ค่ะ
ครับ นี่งาม
เห็นไหมพี่น้อง สองน้องหนึ่งอย่างนี้นะคะ นี่
ครับ
งาม นี่ด้วยค่ะ
นี่งาม
อืมเห็นไหมค่ะงามงามพี่น้อง เนี่ยดูค่ะนะ อืม อืม นี่ค่ะ
อืมงาม
ค่ะ
ครับ นี่
อืม ค่ะ
ครับอย่างเถอะ
พี่น้องเห็ดอีหยังออกเป็นปุ่มเห็ดด่างเนี่ยก็หลับเพิ่นเอิ้นน่ะ โอ้เฮ้ยมึงดูนะพี่น้อง
ตากินจุ่มเต็มเลยนะเนี่ย
โอ้ ดูค่ะเอ้าคือบางแท้ เพิ่นเอิ้นเห็ดหยังก็เนี่ยเธอ เห็ดอีหยังเนาะอยู่ในคลิปน่ะพี่น้องพูดน่ะดู
นี่ถ้าก็เกิดแล้ว
พี่น้องไทยเพิ่นมึงเนี่ยเธอพูดน่ะ
อันนี้ปวกไว้แล้ว
พูดน่ะ หอมหอมมึงดู ดู พี่ใหญ่เนี่ย
เป็นหัวเขาลูกขี้เลี้ยว
โอ้ยน่ะเห็นตูนปูรูปิลีอยู่เธอพูดน่ะดูพี่น้อง
อะไรไป อืม บิดบ่วะ ตัวครับ
ตกแล้ว
เดียวเดียว
นี่ค่ะ มันอ่อนนี่แก อ่อนหน่อยอยู่แต่ว่ามันก็อ่อนดีค่ะ
ครับ อืมครับ
ค่ะ โอ้ย นอนงาม
ระวังระวัง ครับ สามนอก
นี่ไปเปิดมีหรือเปล่า นอตั้มกับนี้กัน
นี่พี่น้อง ครับ
ไปยากค่ะ
ครับนี่ครับ อืมเดี๋ยวหมุนไปครับ งามครับเย้พี่น้องอืม
แต่ละหมองแต่ละหมองกะหาเติมกันไปเนาะค่ะ
อืม
นองามนอหน่อยนอใหญ่ผสมกันไปนะ ค่ะหอนกันนะค่ะ
ครับ
สะนี่เนาะ
หืม
เนาะบอกกัน ถึงนอกกับสะขม
ไปไปป่าบ่
ซักนอก เห็นไหม
สองน้องงาม
สองนอค่ะ
ครับ ระวังระวัง ยัง อืมอืมอืม ไปครับผมปะ
น้องน้อง น้องใหญ่หลาย
นี่สองน้อง
ค่ะ
ครับ นี่
อืม อืม ตันงามๆอยู่ค่ะ
หมุนไป ปลานี่สั่งอย่างเดียวครับ ไม่ได้เงี้ยไอ้หัวขึ้นครับไม่ได้ค้านเอา ไปครับไป อืม ครับ
งามมาเนาะสองนอนนี่เนาะ นอนแต่ตันอยู่ค่ะ งามแฮง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บค่ะ
นี่พี่น้อง
ค่ะ
ครับ อืม
ค่ะ เดี๋ยวก่อน
ก็ได้ข้างในพี่น้องบีปุ่น
เหน่งเพิ่น เอา
อืม หมุนครับหมุน
เหน่งหน่อยเหน่งง่ายก็ได้เอาค่ะ
ครับ
แหนง นะ ของแหนง
อืมข้างหน้านี่แนวนึง
เดี๋ยว สามแหนง เอาเลย ไปเป็นล้ำเป็นล้ำไป นี่แหนง
อืม ไป จังไหน
ค่ะ
นี่งามครับ อืม
ค่ะ
ไป
ทำนี้ก่อน ค่ะ
อืม ไป
ค่ะ
ครับ
สองโลค่ะ
นี่พี่น้องแต่ละกว่าเนาะ
ค่ะ ทางสอนอยู่ดิ มาตอนเฮาอันนี่ยังก็ ตอนเฮาก่อน พอเห็นเนาะพอมารวมกันสินั้นก็งาม ตอนเฮาก่อนก็บ่บ่ไปตันสอน บัดฮ้อนบัดหยังแล้ว
เดี๋ยวช่วยดิดิ
สวยๆไปปอกแล้วไปหนึ่งแห้งยังได้หลายเด้อค่ะ โหลหนึ่งนี่โอ้ เพื่อสิโหล ทำไมยามนี่มันเบาค่ะ ก็คือยามใหม่ๆดิ มันเพิ่นออกใหม่ๆสิหนักเนาะเธอเนาะ
อืม
อันนี้สิเบา นี่ อืม อืม ตัดออกสิก่อน ว่าขอนบ่ได้ ขอบ่ได้เฮากะเอาบ่ได้ ขอบ่ได้นี่คือขอสั่น ตัดไปกับบ่มีหยัง อืม อืม ไปค่ะ
ไปครับ
อืม
ที่มาชอบ
น้อยๆก็ยังเอาค่ะเอา ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับหลงปะ
อืม แล้วใหม่
อืม หลงหลงหลง อืมอืมงองามพุ่นน่ะ
แหน่หน่อยนะ อืม นี่
เก็บเอาเลยครับเลย ครับ นี่
อืมอ่อน
เดี๋ยวปะ ลงระวังครับ
ๆเอาหนูบ่
นี่คืองามเนาะ
หน่อยก็เสร็จแล้วค่ะ ค่ะ
นี่
เห็นคัก โอ้ย ค่ะ
อืม
โอ้ย
นี่ครับ
ค่ะตำดีดี
ครับ อ๋อมีเยอะ
นี่เยอะเด็กขันเท้าเบาเนี่ยค่ะเป็นน้ำเลยเนี่ยน้ำใหม่ หุเนี่ย
ครับ ได้ปะเถอะ
อืม
ตัวกลางคุณมา
เนี่ย ใส่เขาให้ได้ก็ ต้องเอาให้ได้
อืมลงมาแล้ว
ค่ะ
ครับ อืม เนาะ
น้ำใหม่ด้วยครับนะ
ครับ
งอมงาม
ที่งาม
อวบอวบ
ครับ
โอ้ยตกคนละ ไปเนี่ย มา โอ้ย งาม อืมอืม อืมอืม อืม อืม มา ไม่หลายอยู่ค่ะพี่น้อง
อืม
ก็เอาก็เอาละ นอนที่ตำนี่แหละค่ะก็เดินตั้งน้ำไปเสีย ไป
ไปครับ
ตั้งนานค่ะ
ไปอีก
โอ้ยนอนนอนใหญ่แท้
นี่มัน
ค่ะ
ครับ อืม ได้ปะเถอะ นี่หลุดเลย
นี่นะของไป
ครับเดี๋ยวเต็มซอบอีกครับนี่
พี่น้อง ทำไมก็ได้
งามเนาะ
นอนใหญ่งามๆอยู่เนี่ย ว่าเป็นบ่ออกแล้วก็ออกก็เก้า ใช่มา ไหนบ่งามก็เอา ไหนบ่งามก็บ่เอา ไปกันนะ บ่ ฮ้อนเอาฮ้อนเอา สิเพิ่นก็ขึ้นสูงเนี่ยแต่ว่าเพิ่นกรอบเพิ่นก็แซ่บเนาะ หน่อเล็กๆน้อยๆนี่ อันนั้นเขาก็เอาไปเลย แหนงได้แหนงดีละ
เบิดอีกแล้วติเบิดตลอดติ
อืม หมดนอว่าไม่หมด หมดนอเด้อค่ะแต่ว่าแหนงยังเก็บได้อีกถ้าฝนโหยมาเรื่อยๆเพิ่นก็ยังออกต้นหนึ่งอยู่เนี่ย ขณะเขาว่าสิหมดย้ำได้เขาก็ มาก็ยังได้อยู่เด้อเนาะเธอเนาะ
แม่นให้แมงหมานอยู่ครับ
อืม
ก็ค่อยเลี้ยมไปครับต้องหาฟ้าว
นะ ดู
เดี๋ยวฮ้อนจากเบิดกันครับ อืมเดี๋ยวไปเบิดแล้วครับ
พอแล้วล่ะเนาะค่ะมื้อนี้เขาก็สิตัดมื้อนี้เขาก็หาออกไปแล้วก็กลับละค่ะ คุ้มละมื้อนี้ก็มาป้าละกระสอบพี่เนาะเธอเนาะ
แม่น
ได้โคกละกระสอบอยู่ต่างว่ามาเบิ่งเห็ดแต่ละมื้อก็ได้ เพราะว่าเห็ดก็อยู่ในดงนี่ล่ะหันมันหันบ่ออก หรือว่าเพิ่นมาเอาเขาก็บ่รู้แหล้วเนาะหันบ่มีร่องรอยดอกค่ะ ต้องบ่ออก ให้เพิ่นได้กินฝนกันพุ่นนะ อืมไม่นะ
เต็มสอบแล้วครับ
เห็นละ ดูค่ะพุ่นนะ
นี่งาม
เห็นละ งามงามบัดท้องฮ้อนล่ะ
นี่เต็มสอบครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะจะเจิมกสิขอฝากไว้สักนิดละเด้อค่ะฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำในเด้อค่ะพามาหาน้องใหม่มวนๆน้ำกันเนาะค่ะสวัสดีค่ะ
บายสวัสดีครับ
จะเจิมฮักพี่น้องเด้อค่ะ